สวัสดีจ้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่310ผมยังไม่ได้ตัดคลิปเลยนะผมขอโทษทุกคนนะที่คุณอาจจะได้ดูคลิปเมื่อวานช้านั่นแหละครับเป็นผลที่ผมไม่ได้ตัดคลิปเองแต่ว่าตอนเช้าเพลินประชุมงานแล้วกูก็เพลินสัมภาษณ์งานกูประชุมงานแล้วแยกกันกูออกไปข้างนอกนี่จากแล้วเปียกเลยร้อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไม่เป็นไรแล้วก็พยายามจะเอาพัดลมไปก็ไม่ได้สายไม่ถึงร้อน นะแต่ว่างานเสร็จไปตัวนึงแล้วอ้าวถึงแล้วโอเคนั่นแหละแล้วก็ทำงานเสร็จไปตัวหนึ่งก็คือไอตัวที่ อะไรวะ work list นะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วพี่หนุ่มช่วยดูแล้วก็ deploy กันไปเรียบร้อยนะมีเรื่องงงๆเกี่ยวกับ SQL Alchemy นิดหน่อยแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะพอได้นะน่าจะพอเข้าใจแล้วก็เหลืออีกหนึ่งฟีเจอร์เดี๋ยวทำ week หน้าเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปกินข้าวแกงที่ปั๊มแล้วก็ไป LOC กันต่อเพราะเราโหย LOC มากอยากกินกาแฟหวานไม่ได้เจอ LOC มานานไปเริ่มวัน ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เราไป LOC นะไปร้านพี่แชมป์แล้วกูได้เมนูใหม่เว้ยก็คือกูไปเห็นคำว่าพีชในเมนูแล้วกูก็แบบพี่แชมป์ครับทำพีชกับกาแฟได้ป่ะครับแล้วก็ได้เป็นกาแฟพีชเป็นอเมริกาโน่โซดาพีชอะไรสักอย่างนึงอ่ะซึ่งโอเคแล้วก็พี่แชมป์ก็โดนกูโดนพี่แชมป์จำกัดการกินโดยที่เขาบอกว่าให้กินแก้วนี้ได้แค่เดือนละครั้งซึ่ง
ไม่ มันไม่ใช่ปาล์มที่โดนจำกัดการกินพี่แชมป์เขาจะขายเมนูนี้แค่เดือนละ1ครั้งเพราะฉะนั้นเดือนหน้าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกินได้แต่ว่าต้องมาแย่งชิงก่อนของปาล์ม
ไม่ อ๋อมันไม่มีใครรู้อยู่แล้วเมนูนี้เฮ้ยพวกมึงรู้แล้วนี่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมาอ่านคลิปทำไมเนี่ยช่างมาเถอะนั่นแหละถ้าจะได้กินก็ไปลองกินกันแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกไปเดินนะเดินวิ่งสามัคคีแล้วก็วันนี้กูทำงานเสร็จไปหมดแล้วไม่รู้บอกไปหรือยังแต่ว่าทำเสร็จไปหมดแล้วนะเหลือฟีเจอร์ใหม่ที่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าทำ
แล้วก็วันนี้อัปเดต status เพื่อนๆดีกว่าเพื่อนๆสัมภาษณ์งานไปเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเอาใจช่วยหน่อยว่าจะได้รับข่าวดีไหมนะภายในอาทิตย์หน้า
เอาใจไปเดี๋ยวช่วยเอาใจไปเอาใจช่วย
กดหัวใจกันรัวๆวันเลยนะ
ใน YouTube มันมีครับกดไลค์
รอ
กดไลค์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 โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันออกไปเดินก่อน
เราไม่ไหวเขาเป็นเหลวแล้ว
ทำไม
อยากกินกล้วยปิ้ง
ทำไมอยากกินกล้วยปิ้ง
อยากกินกล้วยปิ้งใครรู้จักร้านกล้วยปิ้งแถวแถวเนี้ยคอมเมนต์มาได้ไหมอยากกินกล้วยปิ้ง
ครับ ทำไมอยากกินกล้วยปิ้ง
อะไรที่เราตามหามันจะไม่เจอไม่เข้าใจกินกล้วยปิ้ง
ทำไมคุณถึงมารบกวนผมตอนที่ผมนอนอยู่ข้างบนนี้ ทำไมคุณถึงไม่ดูเบเกอรี่ของคุณต่อ ฮัลโหล
ไม่คุยด้วยแล้ว
ฮะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ทำไมเพื่อนถึงมาแกล้งปาล์มตอนปาล์มนอน
เขาง่วง
ทำไมถึงมาแกล้งมาตีมานู่นมานี่
ไม่ได้ทำ
ก็เพื่อนทำอ่ะเพื่อนทำทำไมเขางง เขาไม่เข้าใจ เราสนิทแนบชิดกันไปหรอ แล้ววันนี้เจอสมยุงหรือเปล่า สมยุงคือตายไปแล้วเหรอ วันนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
นั่นแหละครับอย่างที่เห็นตอนเย็นเรากินชาบูชาบูไปนะก็เป็นชาบูชาบูหมูต้มๆกับผักๆก็โอเคอยู่นะแล้วก็กลับมาไม่รู้กูได้บอกพวกมึงยังผลประกอบการวันนี้ได้เท่านี้ยินดีกับกูด้วยกูได้4กิโลแล้วนะถึง4กิโลแล้วรู้สึกว่าเป็น4กิโลที่แบบไม่เหนื่อยขนาดนั้นด้วยนะก็คือยังเดินต่อได้ยังโอเคแล้วตอนนี้เพื่อนก็มานอนเบียดแล้วมันก็แบบมันเหมือนแบบนอนไม่ได้เพราะว่าต่างคนก็ยังไม่ได้อาบน้ำมันจากที่ไปเดินมาแล้วก็กินข้าวหัวเหม็นแล้วก็ง่วงก็มานอนพักก่อนแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องสนุกที่ต้องทำเหมือนนะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะดีใจที่ได้เป็นเพื่อนของทุกคนในทุกๆวันเพื่อนกินข้าวกันไปตอนนี้กูง่วงมากเลยเดี๋ยวกูอาจจะไปอาบน้ำนอนอะไรก็ว่ากันไปนะสวัสดีจ้าครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ